ก็ ขี้เกียจลงสวนนะคะ เพื่อนๆก็ตัดจากตรงนี้ ข้างบนใช้นิดเดียว อุ่นให้เขาร้อนๆก่อนครับอีกด้านหนึ่งเพราะว่า อีกด้านหนึ่งเวลาแปะไข่เราจะไม่โดนใช่ปะ ไม่โดนความร้อน ปล่อยไว้ให้เขาสุกก่อนนะคะเราก็ไปตีไข่กันเลยค่ะ ต้นหอม ต้นหอมในสวนที่ตัดในกระถาง นี่นะคะปลูกเพื่อผักสวนครัวที่เราใช้ประจำเองอะ่ะเพราะว่าเวลาไปซื้อใช่ไหมคะที่เนี่ยเขาจะขายเป็นแบบ จำนวนเยอะอะ่ะไม่เหมือนที่ไทยที่ไทยเขาจะแบ่งขายใช่ป่ะ5 บาท 10 บาทที่นี่ขายเป็นแบบถุงใหญ่ๆอ่ะ ใช้ไม่ทันก็เน่าเสียดายตังค์ ก็ปลูกเองก็ เราจะใช้เราก็ไปตัดอย่างเงี้ย ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะน้ำหมีไม่ปรุงอะไรนะเพราะว่าแฮมเค็มอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้เห็ดก็สุกแล้วนะคะเราก็จะเซไข่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะเอาแผ่น ทอเทียนะคะแปะลงไป กดให้เขาติดกับไข่ ไข่ติดกระทะนิดนึงค่ะ แสดงว่าใส่เนยไม่ทั่วเนาะ ปกติจะไม่ติดเลยเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่ฝั่งนี้หน่อยนึง เราก็มาม้วนกันค่ะ ม้วนให้สวยๆนะ โอเค เรียบร้อย ตัดครึ่งกันนะคะเพื่อนๆ กินคนเดียวคาดว่าจะกินไม่หมด แบ่งครึ่งกันค่ะ เพื่อนๆ ชีสฉ่ำๆ